ไอ้สัตว์ตีกันแล้ว ตีกันตีกันไม่ต้องนิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเบาๆ ไอ้เอ็ดอะเอ็ดอะ ปล่อยแม่ง มุกไปเอาดูแม่ไม่ต้องวิ่งดิ แล้วใคร ขอเตะปากกันทีนึง ไอ้นักอยู่ไหนมาดูหน่อยดิ เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหน ทำไมอะ อยู่ไหน ไหนไหนอยู่ไหนไหน หัวไหนห้วย ห้วย
ไปเลยไปเลย
ห้วยไหนวะ ไหนวะตีกันไปไกลตีแล้วพวกมันอยู่ไหนรอทีไหมมันอยู่ไหน ไหนคนไหนคนไหนแล้วพวกมันอยู่ไหนอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดูก่อน ไหนไหน มาตีกันตรงนี้ เดี๋ยว ไหนมันมาตีเหรอไอคนงี้เมาเหรอ
เต้นดีกว่า
เออไม่เราไม่ชอบไงว่าเรามาลูกเมียไง
แล้วนานๆทีแม่ง
ไอพวกนู้นใช่ไหม
นานใช่ที่มันวิ่งอ่ะ
ในภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่คนที่เป็นทำหน้าที่ในเรื่องของการขับรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าถ้าจะเห็นว่าหนึ่ง ในลักษณะของรถที่จอด นะครับรถที่จอดเนี่ยถ้าเป็นรถรับส่งนักท่องเที่ยวเขาจะจอดบริเวณริมถนนแล้วก็ไม่หันหน้ารถไปทางใดทางหนึ่ง นะครับสองคนขับรถก็จะต้องใส่เสื้อสตาฟของพัทยามิวสิกเฟสติวัลมีบัตร นะครับก็จะเป็นใส่เสื้อดำจะเห็นได้ว่าเป็นใส่เสื้อดำแล้วก็มีเขียนเลยว่าพัทยามิวสิกเฟสติวัลแล้วก็มีบัตรนะครับซึ่งจะให้บริการอยู่แต่ภาพที่เราเห็นเลยว่าคนที่อยู่บนรถนั้นนะครับไม่ได้ใส่เสื้อทีมงานนะครับแล้วก็รถจอดในลักษณะที่ว่า คนที่ประจำรถเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นช่วงที่พักไปเข้าห้องน้ำทานอาหาร นะครับแล้วก็ได้จอดรถไว้ข้างทางนะครับซึ่งก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันแต่คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่า เขาไม่ได้มีหน้าที่แล้วก็เราเองเนี่ยคนที่มีหน้าที่ ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วแล้วก็อย่างที่เรียนว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่จริงๆต้องมีเครื่องแบบเครื่องหมายที่ชัดเจน นะครับสำหรับในการให้บริการนะครับส่วน ลูกบอสหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไปดูกันแล้วเนี่ย นะครับคนที่นั่งอยู่ในรถนะฮะในส่วนที่เป็นภาพที่มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ในรถเนี่ยก็ ไม่ใช่นะครับเพราะว่ารถเราจอดแบบไม่ได้กำลังให้บริการอยู่ แต่ถ้าลูกบอสเนี่ยถ้าคนคิดว่าเป็นลูกนายกนั่นก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับเพราะว่า ลูกผมเนี่ยไม่ได้ใช้บริการรถเลยแล้วก็ในวันงานเนี่ยไม่ได้มาที่งานด้วยนะครับ
ที่ไปชมงานแล้วไปตีกันหน้างานเนี้ยมัน สร้างความเสียหายให้กับเมืองพัทยาไงบ้าง
คือในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างอย่างคราวนี้เราก็ยอมรับนะครับตามที่มีข่าวอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเราเนื่องจากว่าพอมีเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ชาร์จเข้าไปทันที นะครับก็ทำให้ในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาวะปกติ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนว่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานใดๆก็แล้วแต่ของพัทยาเรามีในเรื่องของมาตรการทางด้านความปลอดภัย นะครับการควบคุมต่างๆเนี่ยอย่างได้มาตรฐานเที่ยวนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่า ถ้ามีมาตรการที่ เขาเรียกว่าผ่อนปรนจนมากเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์มากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านเห็นจากในภาพแล้วเนี่ยแล้วสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะพอมีเหตุการณ์ผิดปกติปุ๊บเนี่ยจะมีทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เข้าไปทันที นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะขอเรียนว่าในงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลหรือว่าในทุกๆงานที่จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่พัทยาหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นี่นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเพื่อให้ทุกคนได้มาสนุกมามีความสุข นะครับแล้วก็มาร่วมกันทำให้ในส่วนของเรื่องเศรษฐกิจ หรือว่ามีเงินหมุนเวียนในพื้นที่นะฮะสร้างรายได้ให้กับในพื้นที่นะครับเรามาร่วมกันสร้างความสุขร่วมกันนะครับเรามาร่วมในการที่มีกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เดินทางมาร่วมกันอาจจะมากันเป็นหมู่มากนะครับก็ถือว่าทุกคนนะครับมาแบ่งปันความสุขกันมาร่วม ความสุขร่วมกันในการ เที่ยวงานไม่ว่าจะเป็นพัทยามิวสิกเฟสติวัลหรือว่างานใดๆก็แล้วแต่ในพื้นที่ใดก็แล้วแต่